มันน้อยว่าอุ้ยจะงามใจนี่เพิ่นว่า
<laughs> สวัสดีค่ะแฟนคลับ
งามแต่นอน
นี่พายายเสียบมาเก็บเงินค่ารถเหมานักเรียน
อัน มีญาติที่ได้นี่
ก็เลยเห็นพาคนงาม
อืมเขาซื้อคนละกะเหลียวก็เอาเร็วมันซ้ำจำ
ถ่ายเอาลง
จ้างเขาบอก
แม่ มันจางเอาเหรอ
นี่ผ้าสบายลายลง
เจ้าป่า
มันแพง
ลายเดี่ยว
ค่อยฟื้มเจ้าป่าฟื้ม
ล้นเลยจะลายล้นเลย ไม่มีคันไม่มีดอกออม
ฟื้มถือของเจ้านี่
ปืนแปดนะปืนแปด
แปดป่ายเจ้าความ
เป็นปืนแปดถุงเลย
ปลายาวเท่าเลยนี่ปลา
สองเมตรสองเมตรหกสิบ
สองเมตรหกสิบ
โอ้
งามแฮงว่ะ เนี่ยน่ะ
โอ้ยมันงามแล้วแล้วไม่ได้
นี่
เออ
คัน เนาะ
เดี๋ยวขั้นแห่งงามเดี๋ยวนี้ต้นนี้งามต้นนี้
เนี่ยน่ะ
มันจะไม่นิ่งกันเลย
นี่ แฟนคลับถ้าเลิศสนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะ ยายเสียบก็ได้จากตั้มเหอะ
อืม
ทั้งขายกล้วยทั้งตำหู ลายหลวนเลยไม่มีคัน งามแฮง
เขาเขาอ่อนเว้าผ้าสบายสองสี
ผ้าสบายสองสีแต่ว่าอันนี้ดอกใหญ่กว่าแม่นบ่แม่
คือกันกับผ้าเฮาซุ่มอยู่นั้นซื้อ
หกสิบสามไหมลายใหญ่
มันเป็นลายใหญ่เป็นลายใหญ่
อันนี้ลายใหญ่
งามแหงตัวไม่ก็โอ้ พายไปไปจากงามใจนี่ก็ว่า
อืม
อืม
ยาวสองเมตรหกสิบ
เรียกเอาก็ได้แล้วว่ะ
กว้างเท่าเลยปะ
วางมันก็เรื่องของเฮาน่ะ
จักเซน ยี่สิบแปดอยู่บ่หรือสามสาม
ใส่ว่าน่าจะแน่นอน
นี่งาม นี่เป็นผ้า ผ้าสองสีบ่เขาห้อง
สบายสองสี
ผ้าลายล่วง
นี่ลูกค้าเพิ่นสั่ง ของปลาของยายวา
ลูกค้าสั่ง ยี่สิบแปดปุ่น
ยี่สิบแปดเซน กว้างยี่สิบแปดยาวสองเมตรหกสิบ
สั้นยาวแล้วแต่สั่ง ได้ แล้วแต่
โอ้หุ่นนาแต่นอนน่ะแม่คิวนะ
เฮินหน้าเฮินตา
ที่ที่จะเอาเอาเอา
<laughs>
เฮินหน้าเฮินตาแหง
งามงามเถอะเป็น
ออเสียงไฟฟ้านะ
โอ้ก็มาบ่ได้คนที่หลายปี
ไหมเนาะ
งามพะนั้น
ทุกคนงามดี
เอองามเองงามเพิ่น
นี่ สนใจสั่งยายเสียบกับนาเล็กได้เด้อ จังตำเฮอแล่นมาขายลาบแล้วก็มาตำหู
อเนกประสงค์
ฝากติดตามเสียบหน่อยเด้อ จังถ่ายรูปพาลงเฮอเบิ่งอีก
หลายๆสีหลากหลาย
ตอนนี้ก็กำลังโทรอยู่อยู่เพิ่นก็เป็นผ้าผ้าแปลก
<laughs> ผ้าคลุมไหล่ผ้าห่มคลุมไหล่
ฝากติดตามเสียบน้อยหน่อยเด้อจ้า จังพ้อกันคลิปหน้า